วันนี้เราจะมาซื้อเต็นท์กันนะครับ เราจะไปแคมป์กันที่เพชรบูรณ์ แต่พี่บอกเลยว่างานนี้พี่ขอแบบใหญ่ๆอะเฮ้ยอยากนอนเต็นท์แบบพีระมิดอย่างนั้นนะ มันมันกางยากอ่ะเนอะ
ไม่จริงๆถ้ารู้ถ้ารู้หลักไม่ยากเว้ยขึ้นโครงก่อน
ขึ้นลำมาขึ้นลำ
ขึ้นลำอะไรอ่ะขึ้นจีบ
อันนี้นะ อันนี้ง่าย Let's go Let's go Let's go โอเค
เราได้เข้าสู่เขตเพชรบูรณ์แล้ว รบกวนใช้ความเร็วอยู่ที่ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
I got time please and for the hurt and the เพชรบูรณ์ and the Cristiano Ronaldo and the toilet and Toyota แปลแบบว่าเป็นภาษาอเมริกาไง เมื่อกี้เกาหลีเออจีนที่น่ะช่วยจะเอาอะไรเนี่ยเล่นที่ไหนที่เออกี่ก็อิโนโมโตะ
กลับมาที่เพชรบูรณ์แล้วนะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับน้องฟอร์ดอีกแล้วนะครับ
อันนี้อันนี้เมนูของโปรด Patrick นะฮะ มือมาเอามือมา
ไปกินตรงนู้นไหมอะ
ตรงนี้ก่อนเลย ตรงนี้ก่อนเลย
อืม
หรอ
มีอะไรบ้างเนี่ยทำไมไม่ไม่ไม่มีความคาวเลย
ดี ขี้อันนี้ขี้พี่
กี่เพีย
มันไส้อ่อน เราก็เอามาจากไส้อ่อน
อ๋อ
แล้วก็กองกองน้ำครับ
อ่าเอ้ยวันนี้อยู่กับอัลเบิร์ตนะครับเอ้ยเดี๋ยวผมหาของให้คุณกินแถวนี้แหละ
แถวนี้เลยเหรอ
ลงตรงนี้ลงสวนเลย
คือวันนี้เราอยู่สวน
นี่เรากินอันนี้ป่ะไอหมูกระทะจะได้สั่งไว้ก่อน
หมูกระทะ แม่งไปกินหมูไม่ได้เลย
ถ้าอยากจะซื้ออะไรให้ผมอะดูจำมันนะ
อันนี้ความรู้ใหม่นะครับ
เออฮาลาลแปลว่าอนุญาตตัวแรก
อ้าวขอบคุณมากกันนะครับคุณแม่
น้องหนู
เออคุณจับตรงนี้คุณจับตรงนี้คุณจับตรงนี้
น้องหนู
อร่อยเว้ยอันเนี้ย the best
หางเหรอวะ
โคตรกรอบ
เฮ้ย
อร่อยอร่อยสุดแล้ว
ว้าวว้าว
อร่อยมากครับทำเองกินเองชมเอง
มาตอนนักเขียนเลย
แต่หนูอร่อยฮะ
อร่อยมากหวานหวาน
ผมอยากได้เสื้อคุณแม่มากเลยครับ
ได้ค่ะแม่จัดให้
เอ้ยโอเค
ต้องใส่นะ
ได้ครับผมใส่ใส่นอนเลยครับคืนนี้ ขอบคุณมากเลยนะครับ นี่ได้เสื้อด้วยใส่เยอะไหมครับ
กำนึงประมาณกำนึง
พลิกดิพลิกพลิกพลิก
ไม่น่ากินนะ
สะบัดก่อนสะบัดก่อนเออ
เออโอ้ยมันแผลบเลยสะบัดยังไงเนี่ย
สะบัดอีกรอบก็ได้นี่ไงนี่
นี่นี่ดูนี่ดู
อันนี้คือยังไม่สุดนะ ปกติพี่เขาจะโยนถึงฟ้าเลย
อ๋อโยนถึงฟ้าเลยต้องโชว์แล้วไม่ค่อยเชื่อดูเอ้ย
ยังไม่ลงมาเลยนะดูดิ
กินโชว์เลย
มันร้อนเปล่า
เฮ้ยไม่ร้อน
มันแมลงปอทอด
ยังไม่ปรุง
อร่อยเว้ย
ไม่ไหววะ
ไม่ไหวอะไรวะ
อม this one this one เออลาตาลาตาลาตา
โอ้ my
ลาตาลาตาเลย
ขอทำใจก่อน
ทำใจเฮียอะไร
ขอทำใจก่อน
มึงยังไม่เลิกกับเขาเลยมึงทำใจทำไม
อร่อยมากอร่อยมาก
โอ้ my shit
ใช่โอ้โหหนูยังมาแล้ว
อ๋อช่วยด้วย
เออกูบอกแล้วอร่อย
น่ากลัว
ระหว่างที่เขากินข้าวกันอยู่เราเข้ามาในไร่ของฟอร์ดนั้น
พี่ฟอร์ดไม่รู้
ไม่รู้ เราจะมาหามะละกอกินฟรีนะครับ
หิวส้มตำกันนี่ไง
เฮ้ยเฮ้ยเนี่ย
ไหนพี่
ในลูกก็ใหญ่เลย
โย้ย
เฮ้ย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 
พอป่ะพอแล้ว
กูมา
คุ้มเลยพี่ฟอร์ดไม่ต้องกดผมนะว่าเอาส้มตำไงคืนนี้เออเรากินด้วยกัน
ขออนุญาตก็ยังได้ไปขอขออนุญาตกันเออ
พี่อะเฮ้ยเฮ้ยผมไม่เอา
ยังไม่สุกเลย
ไม่ใช่ไม่สุกเลยไม่สุก
ดูตั้งตัวพี่
เป็นไงบรรยากาศดีอะ
ผมนึกว่าอยู่สวิตเซอร์แลนด์
ไอ้ไอ้เจ้าของเต็นท์นะซื้อมาไม่ไม่ดูคนกลางเลย
วันนี้ผมมีผู้ช่วยเพิ่มคนหนึ่งด้วยนะครับ เป็นแฟนของเจมส์นะครับ สวัสดีครับ อันนี้คุณเป็นอะไรนะ
ช่วยแบบ
ช่วยช่วย
เหมือนแบบว่าได้บุญด้วยแต่แต่หนึ่ง
กวดน้ำเหรอ
เรานอนไหนอ่ะนี่คือเต็นท์พี่ Patrick
พี่บอดของอัลเบิร์ตนี่จะเป็นห้องที่แบบวิวดีที่สุดเลยป่ะริมน้ำเลยอ่ะนี่ไงนี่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 เลยริมน้ำมีหมูกระทะได้ไหมได้ไหม
อุ้ยก็อยากกลับบ้าน นี่แหละคนเขาไม่รักกัน
สวัสดีครับ เราอยู่ที่กันที่สวิตเซอร์แลนด์แล้ว แล้วก็กำลังจะ enjoy ฟองดูเตาร้อนๆเลย
สวิตเซอร์แลนด์ไม่มีสีฟ้าแบบ
เอานะเอานะอากาศมันเย็นๆ เอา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 ให้มัน เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ไปเที่ยวแอลป์กันแล้ว
เอลเอลอะไรเอลเอลไม่ใช่เอลเอล
ไหนๆคำนี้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 
อันเนี้ย
Bamboo Lake Camp เหรอ
โอ้โห bamboo
อ่ะต้องอ่านไง
บามัมบูลาเกอร์คัม
อ๋ออ่านไหนทวนทวนอีกทีขอทวนอีกที
ลืมแล้วว่ะ
นี่นะครับเต็นท์ที่คืนนี้ผมจะนอนนะครับ เอ้ย
ว่ามีใคร
ถุงเท้าอะไรวะเนี่ย
Fuck the police
Fuck Thai police
Fuck the police
One thing I don't know why it doesn't really matter how hard you try. Keep that in mind. I decided this rhyme to explain in due time. What it meant to me will eventually be a memory at a time when I tried so hard
and break so far.
รังสิตมันร้ายเขาเบอร์เอาไหวได้ไหม
ทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม
ก็ที่แบมบูครั้งนี้นะครับที่เรามานี่เขามีที่พักใหม่ด้วยนะครับเป็นบ้านก็มีนะครับไม่จำเป็นต้องนอนแคมป์ก็ได้นะครับและผมพูดเลยนะครับว่าตื่นเช้ามาเนี่ยจะได้เห็นวิวแบบว่าสวยมากเลยหมอกลงเลยผมว่าที่นี่เป็นที่พักที่วิวสวยที่สุดเลยนะ กลับมาอยู่กับป่าชาติอีกแล้วนะครับครั้งที่แล้วเราไปผาตัดแต่ครั้งนี้เราบอกไปอีกเส้นทางหนึ่ง
แล้วทางวันนี้จะแบบขี้โคลนเยอะเหมือนคราวก่อน
ไม่มี ไม่มีอาจจะเป็นฝุ่นกับหิน
มันต้องไต่ปีนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ทีนี้เราก็ต้องพิจารณาดูว่าเราจะไปได้ไหมสมควรที่จะไปไหมแค่ๆเราก็ต้อง save รถนะถ้าไปแล้วมันพังก็ไม่สมควรถนนเป็นไงเราต้องปรับโหมดอะไรที่ที่แบบครั้งที่แล้ว
ใช่ใช่ใช่
ค่อนข้างจะมีปัญหาในเรื่องของการการปรับโหมด
อ่า
ใช้โหมดไหนดีโหมดไหนดีหมด
โหมดสปอร์ต
คุณดิ
เขาโหมดสปอร์ต เอาโหมดสปอร์ตกับออฟโรดอ่ะ อันนี้นะครับวันนี้ฟอร์ดก็จะเอารถไปด้วยอีกคันนึงแต่วันนี้ส่วนน้องไม่ได้เอารถมา
เสียดายครับ
เสียดายคุณพ่อขับไปโคราชนะครับเดี๋ยวเราไปกันก่อนเราไปกันก่อนโอเคครับ
ได้
นี่ครับวิวดีนะครับวิวเอ้ยใครอ่ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยคุณทำอะไรอ่ะ
ทำไร
ชิงช่อง
อ่าโอเค อ่ะ bye bye กล้องหน่อย
ป๋าไปแล้วนะครับ ป๋าขึ้นไปแล้ว
เพราะถึงข้างบนรีบผ่อนนะเพราะว่าเราไปดูเป็นยังไง
ตอนนี้เราแค่จะผ่านตรงนี้นะแต่ตรงนี้มันต้องข้ามน้ำแล้วได้ชิล
ดู ลายที่วิ่งวิ่งเนี่ยมันจะโดนน้ำเราต้องขึ้นนี่
อ่ะขึ้นนี้
พูดอะไรอะไม่ต้องไงเนี่ยมันก็จะไม่เปียก
อ่า
อันนี้ก็เป็น Jurassic Park ใหม่ของชูเป็น Hidden Gem นะที่ยังไม่มีใครเคยมานะตอนนี้ก็วางโปรเจกต์อยู่
ยา
ครั้งที่แรกที่ไปผาตัดกันอ่ะอาทิตย์ต่อมาเห็นดูในใน Facebook ไม่มีรถคว่ำ <laughs> ก็เศร้าเลยคว่ำแบบว่าล้อชี้ฟ้าเลย
ดีเราไม่ขึ้นตรงนั้นนะ
เออไอเนิน วี ไอ พี อันนั้นน่ะส่วนมากมันจะคว่ำตอนขาลงเลยแหละไอขาขึ้นน่ะไม่ค่อยยากไอขาลงเนี่ยเนี่ยเนี่ยอะไรเนี่ย
ดูไบอ่ะดูไบ
อันนี้ลานหนึ่งพอขึ้นเป็นหนกนั่นนะคือลานสองลานสามนั่นอยู่ข้างบน แล้วมีจะมีเส้นทางเนี่ยวิ่งตามสันเขานะไปออกหลังภูแผงม้า
แล้วอันนี้คือเราไปต่ออีกไหมหรือว่าไม่
ไปต่อตรงทางขึ้นลานสองไม่ไกลดงไม้น่ะ
What the fuck
อะไร
ดูข้างหน้าดิ ดูป่าขึ้นดูป่าขึ้นดูป่าขึ้น
อายุไม่เกี่ยวใส่เดียวได้หมด
<laughs>
เราพักกินข้าวตรงนี้
ตอนนี้เขาขึ้นไปทำอะไร
เขาไปสำรวจพื้นที่ให้เรา แต่ว่าเรากินข้าวใต้ต้นไม้ตรงนี้
คุณที่สั่งปลามาให้ด้วยนะ อันนี้คือคนอื่นกินข้าวใช่ไหมผมก็มีแค่นี้มีแค่สองอย่างเนี้ย คนมันแบบคนมาแซะ
ทางมันโคตรแคบอะข้างหน้า
มาเชียมาเชีย
Holy shit แต่ตรงนี้มันโคตรชันเลย คือตกไปนี่คือแม่งแบบ goodbye goodbye Raptor อะ
เดี๋ยวผมจับกล้องดีๆ จับให้นิ่งดิคุณดูมึนหมดแล้ว
พี่ก็พยายามอยู่
Heart rate ขึ้น แต่ว่า diff มันเปิดอยู่แล้วเว้ย
เข้าอันนี้เป็นนี่แค่หลังหน้าไม่ได้ล็อก
เอางี้ปลดด้วยกัน
เปิดด้วยก็ได้ แต่ว่าแต่ว่าอย่าลืมว่าต้องปลดตอนเลี้ยวนะ ไม่งั้นมันจะคอกแกกคอกแกกคอกแกก
ความรู้ใหม่ ต้องล็อกด้วยแบบล็อก
ล็อกไปล็อกไปไง
ได้แล้ว
ปลาไหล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 
จอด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 เถอะปลาอะไรก็จอด
โอ้ย
หินมันเป็นหินก้อน
มาซ้าย พอซ้ายปั๊บล้อมีกำลังเกาะนะแล้วเหวี่ยงตัวขึ้นขวาล้อขวาอย่าไปริมนะรอยเก่าเนี่ยที่ผมขึ้นกินน่ะคือลายผิดตีโค้งอ่ะแล้วขึ้นไปข้างบนรอข้างบนคันแรกไม่ต้องซ้ายเยอะไม่ต้องซ้ายเยอะกดขึ้นไปกดกดขึ้นไปมาซ้ายซ้ายซ้ายขวาขวาขวา
โอเคมันต้องไปนู่นนะมันต้อง
ขึ้นขวาบนเลยตามทางปูนน่ะ
อย่าหยุดอย่าหยุดขึ้นมาเรื่อยๆให้มันมีโมเมนตัม
ขวาไป
ไปเลยไปเลย
ลงไปเลย
เย็บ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 มิดตีนมิดตีนมิดตีนมิดมิดมิด
เยี่ยม
ไปเลยขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
Let's go.
กดกระเร่ง
What the fuck? ดีที่มีสติที่แบบเหยียบได้อะเหยียบแบบเหยียบเบรกได้อะ
ไอ้นะ
นี่ก็สุดแล้วสุดแล้วไปจอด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 
ไม่มีสี่เหรอ
เอ้ย เฮ้ยครบถึงแล้วถึงแล้ว
Yes!
โอ้ยเฮียกูตกใจ ก็นึกว่ากระแทกอะไร
นี่เข็กน้อย
เด็กน้อยอาจำได้
ใช่ไหมขึ้นไปนี่คือผาตัด
ผาตัด
ตรงนี้หนึ่งสองสามตรงสุดนั่นคือสุดดอยผาตัด
อืมที่เราขึ้นไป
นี้ก็คือผากระทิง
อืม
อันนี้ทางหมายเลขสิบสอง
อืม
จากแคมป์สวนลงลมสักเห็นไหม
อ๋อครับมาแล้วเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ย
อันนี้บัง
บัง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 หมายถึงว่าบัง เขากำลังชี้เขาอยู่บังมันบังบังเฟรม
ตอนนี้นะครับเราก็ได้มาถึงที่ดอยตั๋วเพ่งนะครับซึ่งตอนแรกนะครับเราคุยกันว่าเราจะมาเพียงแค่ลานหนึ่งเท่านั้นนะครับแต่ว่าขับไปขับมาอยู่ลานสามแล้วครับลานสามก็คือยอดของตั๋วเพ่งแล้วที่รถสามารถขึ้นไปได้นะครับอ่ะอยากรู้ว่าสวยแค่ไหนตามมาครับ
อ่า
เอ้ยรายการใครเนี่ย
รายการเฉยเลย
รายการใครวะเนี่ยตาม
เฮ้ย
โดน
I feel good
ตานตาน
อ้าวคุณป้า
บ้านไหนบ้านไหน
ตาน
กลับปะ
ยะละยะละ
เอ้ย
ยะละยะละตานตานโอ้สดิก
สาวสัก Kata sikit ni.
ไม่ไม่
ไม่เราถ้าอาหรับเราได้อยู่
อ๋อว่าจะอะไรคำซาวะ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 ฮิอิสนันวะซาอัรบะวะคำซาวะซิตตาวะ
เอ้ยไม่รู้เรื่อง
ผมก็มั่ว
อันนี้ก็ไซยะละไซยะละ
ไซยะละ
อ่า
อะไรแปลว่าอะไร
รถไงไซยะละ
อ๋อไซยะละ
อ้าว
ฟลุตมานี่
ฟลุต
เนี่ย
ฟลุต
มานี่
แปลว่าผลไม้
โอ้ยฟลุตภาษาอังกฤษบางภาษาอังกฤษ
อ๋อภาษาอังกฤษ
ต่ำสุดละ จากให้เร็วขึ้นก็ดันขึ้นขึ้นไปได้สี่ห้าลงจะลงช้าๆลงด้วยความเร็วสองเงี้ย
เออสอง
มันก็จะพยายามเบรกให้ทีละล้อใช่ป่ะเพื่อไม่ให้ล้อไหนล้อหนึ่งล็อกแล้วก็เสียหลักแล้วก็เผื่อสมมติว่าเรากระแทกอะไรเงี้ยเท้าเราจะไม่กระทืบลงไปที่เบรกแล้วรถก็เสียหลักมันจะจัดการให้เราโดยการเบรกแต่ละล้อไม่เท่ากัน
อย่างนี้กูไม่ต้องไม่ต้องเบรกเลยเหรอ
ไม่เบรกปล่อยเลย
For real?
Yeah เออถ่ายได้เลยถ่ายเท้าได้เลยไม่แตะเบรก
ผมไม่แตะเบรกนะครับตอนนี้ผมปล่อยแล้ว ลงนะ
ลงนู่นเนี่ย
ระบบแม่งฉลาดเกินว่ะ
ถ้าสมมติว่ารถมันผิดผิดคาดอ่ะทำไงอ่ะ
อ๋อผิดคาดมึงก็กระทืบเบรกแล้วก็สวดมนต์
บอกอิซาไปดิ แม่จะจะลงเขานี่กลัวลงไม่ถึงไงก็เลยเออรักรักแม่นะ
ลงเขามา
ลงเขาอีลงกับรถยนต์เออรักแม่รักแม่บอกว่าไงกลัวกลัวลงกลัวลงไม่ถึง
หย่อนค่อยๆหย่อน ปล่อยให้ท้ายกระดกช่างมัน
มันไม่ต้องตกใจกระทืบเบรกค่อยๆให้รถมันไหลลงมาเอง รถมันจะหมุนนิดนึง
อันนี้พี่เหยียบเบรก
ไม่ไม่ได้
ไม่เหยียบเลย
ไม่ได้เหยียบเลย
ที่ปล่อยปล่อยเลย
เข้าเบรกเองให้โดยอัตโนมัติป่ะ
เออไม่ไม่เหยียบเลยเลยเนี่ย
ต้นอันตรายแล้วมาเลย
โอ้มาชาอัลลอฮ์
จับมือ
โอ้สุดยอดครับ
ก็ถือว่าใจได้ละ
เฮ้ยถือว่าใจได้แล้ว
ใจได้ละคือเขาไปได้กูก็ไปได้โทษทีพูดคำหยาบนะ
ได้พูดได้เลยครับ
ได้ป่ะ
ชิว
ได้ไหมคันหน้าไปได้กูไปได้วะ
อืม
ถือว่าตอนนี้ก็คือแจกใบประกาศแล้ว
นี่
จากป่า
certificate certificate
ป่าชาตินะครับพูดเลย certificate
พิ้วได้ละถึงประตูพิ้วได้เลย
ผิวเลย
ไม่อันตรายละ
อ่า
โอ้ป่าหายเลยว่ะพอผิวมันป่าหายแล้วมาแล้วเนี่ยผิวป่ามันไปแล้วโอ้
ป๋าบอกว่าเออตอนเย็นกินเหล้าเหรอเพื่อน
รีบหน่อยรีบหน่อย
เลย
แม่เพื่อนรออยู่
เพื่อนรออยู่
อันนี้แยกกันแล้วครับป๋า โอเคขอบคุณมากครับ ไว้เจอกันใหม่ครับวันนี้สนุกมากครับถ้าใครที่จะต้องกู้รถเลย <laughs> หรือว่าอยากไปเที่ยวบรรผาตัดหรือที่ไหนนะครับมาเพชรบูรณ์ติดต่อได้ทางไหนบ้างครับ
เบอร์โทรศัพท์ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
หกห้าเจ็ด
หกห้าเจ็ด
แปดสองแปดแปด
แปดสองแปดแปดนะครับ
กู้ภัยก็ได้นะป่ารับกู้ภัยอยู่นะครับเผื่อใครมีเหตุฉุกเฉินนะครับเวลาขึ้นดอยขึ้นเขาอะไรเงี้ยป่ารับดูแล
ครับ
แต่กู้แบงก์ก็ไม่ให้
<laughs> กู้แบงก์
เฮ้ย
แล้วมันนั่งทำอะไรข้างนอกเนี่ย
เป็นทหารจะนอนตื่นสาย ตื่นสายเนี่ยเหมาะหมด
เฮ้ยนี่ตื่นเร็ววะเนี่ยโอ้อันนี้เพิ่งตื่นเลยนะเดี๋ยวขอไปอาบน้ำอะไรก่อน
อาบนี้ได้ป่ะตรงนี้นะเฮ้ยเป็นไง ตรงนี้ป่ะ
อย่างนี้เลยเหรอ
เออวิวโคตรดีดูดิแล้วโหแล้วเมื่อเช้าเมื่อเช้านะแบบมีหมอกนิดหน่อย
เมื่อเช้าอ่ะนะ
เออมีหมอก สวยเลย
เอาอมลงมานั่งหน่อยเอาอมลงมานั่ง
เนี่ยอย่างเงี้ยโอ้โหคิดดิ
วิวอย่างได้ก็ข้างนอกนี้แบบตอนเช้ามาแบบวิวดีมากมองเห็นที่พักที่เก่าด้วย
นู่นนะ
ซูมไม่ถึง
ไม่ถึงไม่ถึงแต่ว่า
มันอยู่ตรงนี้นะครับคือผมอะเลือกที่นี้ให้แบบพวกเพื่อนๆผมเลยนะครับคือที่นี่ดีมากหนึ่งแปดศูนย์นะครับ
เออแต่ดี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 คนละ feel กับแบมบู
อืม
ข้างล่าง
ใช่คนละ feel กัน
แบมบูอ่ะ
มันจะวัยรุ่นหน่อยอ่ะ
เออแต่ถ้าแคมป์นะถ้าแคมป์นะ
มันมีเต็นท์แบบว่าที่เขามีให้นะแบบว่าไอ้ตรงนั้นเราไปแคมป์เอง
ไม่แต่มันก็อ่ะมันก็นั่นไงมันก็โอเค
เออเหมาะเหมาะ
ผมติดหรูไงผมต้อง
ติดหรูอ่ะไอ้ อย่าลืมนะครับมาแวะกินกับป่าชาติได้แวะบอกว่าเซฮายนะครับบอกเลยกาแฟโคตรหอมเลย
กาแฟดีจริงกาแฟดีจริง
นี่มาตรงนี้ มานี่
ตรงนี้นะครับก็คือน้ำตกสีดิษใช่ไหมแต่ก่อนที่เนี่ยมันจะเป็นเหมือนแบบสนามรบของคอมมิวนิสต์ใช่ป่ะ
เออ
เพราะฉะนั้นอ่ะเขาก็จะมาหลบกันที่นี่เพราะว่าด้วยความที่เสียงน้ำตกมันดังใช่ไหมเวลาเขาจะเอาใช้ชีวิตอะไรเงี้ยทำอาหารจุดฟืนนู่นนี่นั่นเนี่ยเงี้ยน้ำตกก็จะกลบเสียงไม่ให้แบบทหารตามมาจับได้หรือว่าแบบปะทะอย่างเห็นไหมนี่คือหมู่บ้านเก่าของเขาเลย
พอมีอะยังมีอยู่ยังมีอยู่ยังพอมีอยู่
ก็ก็เดี๋ยวปิดคลิปเท่านี้แล้วกันเฮ้ยแต่ว่าผมจะมีอะไรมาบอกเพื่อนๆครับถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้นะแล้วชอบแบบว่าที่พักที่เราไปแบบว่าแคมป์อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแบบมีแคมป์ให้อะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องแคมป์เองแบบบรรยากาศดีอากาศดีนะครับถ้าบอกว่ามาจาก Patrick the one you know เนี่ยที่แบมบูเนี่ยเขามีลดราคาให้พิเศษนะครับถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะแล้วก็ที่หนึ่งแปดศูนย์เนี่ยเขามีลดราคาให้ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเพื่อนๆที่สนใจนะครับมาได้เลยแล้วก็ขอบคุณมากนะครับที่ดูคลิปจนจบไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และ subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ทุกๆคนที่นี่มีช่องทางติดตามได้นะครับวันนี้ไปละสวัสดีครับ
สลามอะลัยกุม
Dangerous, I don't care what you were doing, baby, come with us. I don't know if anybody wanna fall with us. I don't get it, baby, you say that you wanted us, why you running up? Dangerous, I don't care what you were doing, baby.